โอ้เดี๋ยวๆโอ้ปลานางครับ โอ้พอดีเลยครับ ตอนแรกผ่านไปมิดจัดครับ อีกด่างหนึ่งครับ บ่ได้ปลามาสองมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำมันแล่นขึ้นเข้าก็มาหลายครับ มิดเลยสองมื้อว่าหั่น ปลาบ่เข้า มันก็เบิดหมู่มันนะครับ น้ำขึ้นปลาบ่อยากหาวปานใดบ่ จนขึ้นลงๆแม่น้ำโขงเลย ตาม การปล่อยเขื่อนหมดแล้วครับ โมงเช้าโมงเช้า เอาเลย เรียกมัน โอ้ยเท่า นี่จะเท่ากัน เดี๋ยว <laughs> อาดปลาปากปอบ โอ้ โอ้ปลางามเลย ปลาปากปอบ โอ้ใส่ตู้ไว้จะว่างามบ่จักเลยครับ โอ้แรงนะครับ โอ้ถือโมงเช้าผู้ใหญ่เปิด ใส่น้ำไว้วะ โอ้ตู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 ้ โอ้ตู้ โอ้ใส่ตู้งามคักกันนี่ครับ โอ้คือของคักจ้ะ ปากป้อม โอ้ตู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 ้ เอาเลย โนบิดแล้วเนาะ อี ปอด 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 อย่ามันตายครับ มันกว้างดีเว้ย 3-4 กะ นี่ปลาปากป้อมครับ พวกผักดี งามๆครับ ใส่น้ำไว้ก่อนเพื่อมีคนอยากได้ เพื่อมีคนอยากได้ ใส่ตู้โอ้ปลางามคักเลย หา ที่ได้หนองโค้งกับว่ามันสิเรื่อยๆนะครับปลา สู้งามอีหลีไหม ปลาปากป้อม ใส่ ตู้สวยงามแล้วโอ้งามปลา ใหญ่นะครับ มันบัก2 โล 2 โลกว่าอีกเด้อ แต่สิค้างกันเลยปล่อยมันตาย สีค้างไว้ล่องเบิ่งครับไผอยากได้ทักมาครับตัวใหญ่งามครับ โอ้ ปลาหมักบ้านบอกเขาเลยสองเบิดมือมันครับ เลย แล้วเห็นปลาปากตัวเดียว ไปสองมือ ว่างเปล่า ว่างเปล่าครับว่างเศร้า เท่าไรเหลือเกิน สุด ปุดหลุดครับ สองตอนเห็นปลาตัวเดียวกันยังดีครับเห็นแต่ฝากตอนกันแล้วกันครับ ปลาปากป้อม เรื่องฟุตสิเบิร์ดกัน นะครับ งามเลย โอ้กินอยู่เดี๋ยวนี้โอ้ปลานางครับ โอ้ใส่สวยอีก <laughs>
โอ้เห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง
โอ้ตัวใหญ่เติบเนาะ
เห็นตัวหนึ่ง
ปลานางใส่สวยเลยครับกายมาแวะเหรียญน้ำนะสมครับ น่ะ
อ๋อเห็นตัวหนึ่งใส่เอ้ย เห็นตัวหนึ่ง อ่ะ มัน เด้อ หมูใส่ครับหมูใส่ อ่ะ เด้อ
อ๋อ เพิ่นใส่เบ็ดหน่อยครับแล้ว วันนี้เอากุ้งเสียบ แต้มหนึ่งแล้วครับแต้มหนึ่งแล้ว มันบ่ซักบ่ล่ะเถอะ
บ่ บ่ซัก
โอ้มันยังคือเป็นอันนั้น
ว่ายมันเป็นของเด้ของนั่นน่ะเดี๋ยวดึงใส่อันนี้ได้โยดมื้อเอาซอโยดไว้ว่า
โอ้
ว่าเอาแล้วตัวดึงโยดมันโยด
มันมีแจมอยู่วะ
เอ้ย ทางนี่ได้ตัวเดียว เอาบ่มีหยังเลย
เห็นแต้มเดียวนะสมมุติเนี่ย ใส่สวยๆครับ
ตัวเดียวครั้งนึง เบิด
ตัวเดียวเราก็ดี มันได้บ่ได้ครับ อ๋อแต่ว่าห้อย5-6ขีดอยู่ดอกกินนะ
เออแถวนี้เนาะ
เนาะ
เออแถวนี้แหละ
ได้โอ้ได้เงิน โลละ300เนาะ แวะกายมาเห็นนักสมอปลาก็เลยจอดเบิ่งครับเอ้า ไป เสร็จสิ้นภารกิจครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เห็น ทั้งบ้านผมเอิ้นปลาปากคำน่าจะเป็นตะเพียนทองครับ ทรงมันจะ ป้อมๆจักหน่อยครับ สวยงามครับ ใส่นี่ใส่2 โลกว่าแน่นอนครับหนักตึงอยู่ ใครอยากได้ติดต่อมานะครับผมสิ ค้างไว้ ติดต่ออย่างเร็วครับ <laughs> ค้างเสียแยงไว้ อาจจะเป็นไปเป็นปลาสวยงามนะฮะ โอ้หนักตึงเลยนะครับ โอ้ เออ ครับ อีกครั้งไว้นะครับ ในแยงนี่แหละ เอา เรียบร้อยครับ ค้างไว้นี่แหละ ปลาปากคำ ปลาปากป้อม เอาคลิปนี้ลาไปส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ปานใดครับ ปลาน้ำแล่นขึ้นนะ สองมื้อผมกำลังเห็นปลาปากตัวหนึ่งนะครับ ปลาคำ ปลาตะเพียนทอง ปลาเวียนไฟ เนาะ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ ร่ำๆรวยๆ จากใจบ่าวตั้มนาเวียงแก อินดี้ครับ ไปเฮ็ดงานก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สายแล้ว ช่วงนี้ก็บ่มีไผได้ปานใดครับปลา ปึ๊บ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สำบายดี